กินได้อยู่ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ค่ะจะมากินก๋วยเตี๋ยวให้ดูนะคะ นี่ค่ะก๋วยเตี๋ยว ถ้าใครอยากกินทนไม่ไหวก็ไปซื้อได้นะคะ อร่อยมากเลยค่ะ คุณผู้ชมคะ แล้วอันนี้นะคะ ไม่ใช่ตอนเช้านะ เรากินตอนเย็นเพราะว่าอันนี้ข้าวเที่ยง ข้าวเที่ยงของหนูเป็นก๋วยเตี๋ยว โอกาสว่าจะกินหมูกระทะ แต่ว่าเอาไว้พรุ่งนี้ พรุ่งนี้เดี๋ยวรีวิวกินหมูกระทะต่อนะคะ อร่อยมากเลยค่ะ ถ้าใครกินอ่ะต้องมีมารยาทนะคะ อย่าเคี้ยวเสียงดังโดยเด็ดขาด เพราะเวลากินข้าว ห้ามพูดนะคะ เดี๋ยวจะติดคอได้นะ จะเป็นเส้นแบบนี้ห้ามกินเส้นเล็กนะคะ ห้ามกินเส้นแบบว่ากินไปทีละเส้นนะคะ ยังจะคาคอได้นะ นะคะ ถ้าแล้วใครแล้ว นี่นะคะ ถ้าใครอ่ะไม่มีตังค์ซื้อก๋วยเตี๋ยว ก็ดูคลิปเราไปก่อนนะคะ ใครมีตังค์ซื้อแล้วก็ซื้อตามได้ค่ะ บ๊ายบายนะคะ Thank you future.